สวัสดีครับท่านผู้ชมครับรายการของประชาชนเพื่อประชาชนนะครับ วันนี้ผมก็มาพูดในฐานะนักวิชาการนะครับไม่ได้เป็นรัฐมนตรีแล้วนะครับ ก็เอางานที่เคยนำเสนอพี่น้องประชาชนนะฮะ เป็นโครงงานเรื่อง โรงเรียนดี ศรีตำบล นะครับ โรงเรียนดีศรีตำบลเนี่ยมีประมาณ 6,950 แห่ง โรงเรียนทั้งหมดมีประมาณ 32,000 แห่งนะครับ โรงเรียนดีศรีตำบลเนี่ยส่วนใหญ่ก็เป็นโรงเรียนระดับประถมศึกษา บางแห่งก็เป็นโรงเรียนขยายโอกาสก็คือป.1 ถึงป.6 และยังมีม.1 ถึงม.3 เนี่ยฮะเรียกโรงเรียนขยายโอกาสนะครับ จากโรงเรียนดีศรีตำบลก็มีโรงเรียนอำเภอในฝัน นะครับก็มีประมาณ 2,500 แห่ง จากอำเภอในฝันก็มีโรงเรียนเขาเรียกว่าระดับโลกมาตรฐานสากลมี500แห่ง มาตรฐานสากลนี้ก็มีประมาณ เป็นโรงเรียนระดับมัธยมศึกษานะครับ นอกนั้นเรายังมีโรงเรียนเล็กๆนะฮะ ใน อำเภอในตำบลต่างๆเนี่ยประมาณ 20,000 กว่าแห่งนะครับ ตอนนี้วันนี้ก็ได้เป็นเทปที่จะนำเสนอว่า เราเนี่ยได้เพิ่มคุณธรรมจริยธรรม ในโครงการโรงเรียนดีศรีตำบลนะฮะ เรียกว่าโครงการบ้านวัดโรงเรียน ถ้าเป็นภาคใต้ก็บ้าน มัสยิด แล้วก็โรงเรียนนะฮะ ก็ อันเนี้ยทำเพื่อทำให้ พี่น้องครูบาอาจารย์ได้เข้าใจทำเพื่อให้เด็กของเราเนี่ยมีศีลธรรมคุณธรรมเนี่ย ตั้งแต่เด็กทีนี้การอบรมคราวนี้ไม่เหมือนอบรม ฟังเทศ อื่นๆนะฮะเราอบรมผู้นำ ผู้อำนวยการโรงเรียนอบรมประธานโรงเรียนนะฮะ โดยอบรมเข้าไปลึก ไม่ใช่ฟังเฉพาะฟังเทศเอาเทศไปคิดไปพิจารณา แต่เรามีวิธีการอีกอันหนึ่งก็คือไปนั่งภาวนา นะฮะ นั่งภาวนาเนี่ยจะรู้แจ้งเห็นจริง ในเรื่องของกฎแห่งชีวิตซึ่งไม่ต้องคิดไม่ต้องคำนึงนะฮะ แต่เห็นได้ด้วยตัวเองจะได้เข้าใจกฎแห่งกรรม นะครับ ที่ทำทั้งหมดเนี่ยเพื่อให้ พี่น้องครูบาอาจารย์ที่ได้เข้าอบรมเนี่ย ได้เห็นเป้าหมายของชีวิตว่าชีวิตเกิดขึ้นมา ทำไมดำรงอยู่ไปเพื่ออะไรนะครับจริงๆดำรงอยู่ไปเพื่อหาทางออกจาก การวนเวียนวัฏจักรของชีวิตภายใต้กฎแห่งกรรมเนี่ย ถ้าภาษาพุทธก็เรียกว่าวนหาทางที่จะออกสู่การนิพพานนะฮะ อันเนี้ยเราก็เลยสร้างโครงการนี้มาแล้วก็อบรมไปแล้วประมาณ 120,000 ผู้อำนวยการโรงเรียนแล้วก็ประธานโรงเรียนแล้วก็นายกอบตต่างๆนะฮะ ก็ได้รับผลดีมากแล้วก็โรงเรียนเนี่ยที่เด็กได้รับการดูแลจากผู้อบรมเนี่ย ก็ได้เปลี่ยนแปลงไปมากอันเนี้ยเราเลยคาดว่าจะสามารถที่จะ ทำให้ประเทศไทยเนี่ยนะฮะ เปลี่ยนสภาพไป นะครับเป็นประเทศที่มีศีลธรรมจริยธรรม คนเคารพซึ่งสิทธิด้วยกันไม่มีการคอร์รัปชันไม่มีการกดขี่ข่มเหงกันประเทศก็จะพัฒนานะฮะเชิญชมนะครับ ขอแถลงข่าวซึ่ง ทางพวกเราก็ค่อนข้างภาคภูมิใจ ในโครงการนี้อย่างมาก โครงการนี้อยู่ใต้นโยบาย ปฏิบัติธรรมนำการศึกษา แก้ปัญหายาเสพติดลดทุจริตคอร์รัปชันนะครับ ก็มีโครงการต่างๆที่ได้ทำไปแล้วเช่นโครงการ อบรม คณะกรรมการเขต อบรมผู้อำนวยการเขต โครงการนี้เป็นโครงการเร่งพัฒนาศีลธรรมคุณธรรมผู้บริหารและครูนะครับ โครงการนี้ ความจริงเริ่มต้นแล้วเราก็ยังไม่ได้ประกาศ ได้ไป กราบ พระเดชพระคุณท่านพระพรหม เมธี ซึ่งท่านก็เป็นประธานฝ่าย คณะสงฆ์นะฮะ แล้วก็พระเดชพระคุณพระพรหมดิลก นะครับโรงเรียนทั้งหมดเนี่ยเรามีประมาณ 30,000 นะครับ 30,000 ก็อันข้างล่างก็เป็นโรงเรียนโครงการอื่นๆมีตัวหนังสือบอกนะฮะ ขนาดกลางขนาดเล็กในชุมชน 20,000 กว่าเรายังไม่ได้ทำ เรานำศีลธรรมคุณธรรมเข้ามาในโรงเรียนดี4ตำบล 6,545 ขั้นต่อไปเราก็จะทำในโรงเรียนในฝัน และโรงเรียนมาตรฐานสากลนะครับ แล้วก็จะทำใน 20,000 กว่าแห่งนี้ด้วย โรงเรียนมาตรฐานสากลก็อย่างที่ทุกท่านรู้จักก็คือ ศูนย์กุหลาบสตรีวิทย์บดินทร์เดชาเงี้ยนะครับ เรามีแผนยุทธศาสตร์ที่ชัดเจน มีเป้าหมายพัฒนานักเรียนที่ทุกคนเข้าใจ มีเรื่องของความสะอาด มีเรื่องของบริเวณโดยรอบที่ร่มรื่น มีบรรยากาศอบอุ่นเหมือนบ้าน มีความปลอดภัยปลอดยาเสพติด แล้วเราก็ให้องค์กรส่วนท้องถิ่น มีส่วนร่วม เจ็ดอันที่สองเป็นกระบวนการนะครับ มีการจัดบรรยากาศห้องสมุด เดี๋ยวรายละเอียดท่านจินภัทรกับดร.อรทัยจะแถลงนะ ปรับปรุงห้องปฏิบัติการต่างๆ ใช้ศูนย์การเรียนรู้อาชีพอย่างครบวงจร ให้มีบริการศูนย์กีฬา มีห้อง สุขานักเรียนที่สะอาดเพียงพอปลอดภัย ครูใช้แหล่งเรียนรู้ใช้ภูมิปัญญาท้องถิ่น แล้วก็ผู้บริหารเป็นที่ยอมรับ เป็นนักพัฒนา เป็นผู้นำในการเปลี่ยนแปลงนะครับ ต่อไปก็มี7อีก2 7ฝึกนิสัยครับ ความมีวินัย ความเคารพ ฝึกความอบรมความจริงก็แจกเขาเลยก็ได้นะแจกอยู่ป่ะ
เดี๋ยวซื้อหลอดให้
อ๋อแล้วแต่ ซีฮะ ฝึกนิสัยผ่านกิจกรรม6มิติ มิติอยู่ข้างล่างนะวิชาการศิลธรรมสังคมดำรงชีพอาชีพและนันทนาการ ปลูกฝังจิตสำนึกในเรื่องของการอนุรักษ์สิ่งแวดล้อม สร้างแรงจูงใจให้นักเรียนทำความดีทุกวันทุกวัน กายวาจาใจ ผู้บริหารครูปฏิบัติตนเป็นต้นแบบที่ดีนะครับ จุดสุดท้ายก็คือผลลัพธ์นะฮะ อาจารย์มีจำนวนนักเรียนเพิ่มขึ้น ผลสำเร็จหมายถึงคะแนนสอบเนี่ย สูงขึ้น อ่านเขียนคิดเลขคล่องขึ้นนะมีวินัยมีความเคารพมีความอดทนใฝ่ดี มีจิตอาสามีจิตสำนึก อนุรักษ์สิ่งแวดล้อม มีสุขภาพกายและสุขภาพจิตดีนะครับ แล้วก็ใช้เทคโนโลยีได้ ใช้ภาษาอาเซียนได้มีงานอาชีพนะครับ ก็เป็นโครงการ 7777 เราใส่เข้ามาในโรงเรียนดี4ตำบลก่อนแล้วก็จะเป็นโรงเรียนอื่นๆนะครับ สิ่งที่ ค่อนข้างที่ได้ผลออกมาเกินคาดนะฮะ คือตอนนี้เนี่ยเรา อบรมมาแล้วประมาณ 78,380 คน นะเดี๋ยวมีรายละเอียดนะครับ ส่วนใหญ่เป็นครูของโรงเรียน คือเราอบรมครู ทุกคนในโรงเรียน เพราะครูเมื่อกี้มี 97,000 นะฮะ แล้ว ครูก็จะไป อบรมเด็ก ในเรื่อง 7777 นะฮะ แล้วก็ ผลสัมฤทธิ์นะฮะ ก็คือผู้เข้า <coughs> รับการอบรมเนี่ย 93% เปลี่ยนแปลงตนเอง โดยลดละเลิก เหล้าบุหรี่และอบายมุข พึงพอใจกับการถือศีล8นั่งสมาธิฟังธรรม 91.5% พร้อมนำกิจกรรมปลูกฝัง นิสัยดีให้เด็กมีวินัย มีความเคารพมีความอดทนมีจิตสำนึกอนุรักษ์สิ่งแวดล้อม โดยทำตัวครูจะทำเป็นต้นแบบ เพื่อปลูกฝังเด็ก ยกตัวอย่างเช่นโครงการ5ห้องชีวิตนะ แล้วก็90% จะกลับไปพัฒนาโรงเรียนตามนโยบาย 7777 นะครับ ให้ทุกตำบลปลอดยาเสพติดและอบายมุข นะครับ เราก็จะทำโครงการไปข้างหน้าในกศนดีกศนก็ดีอาชีวะก็ดีนะครับแล้วโรงเรียน ที่เหลือที่อยู่ใน แผ่นใสที่กราบเรียนครับ ก็ขอเชิญท่านเลขาชินภัทร
คุณธรรมศีลธรรมในนักเรียนนั้นเนี่ยคงไม่ใช่ว่าเรียนสัปดาห์ละหนึ่งคาบ แล้วจะเห็นผล แต่ว่าศีลธรรมนั้นเป็นเรื่องที่จะต้องผ่านกระบวนการและวิถีชีวิตนะครับ ซึ่ง ก็หมายความว่าเราจะต้องให้โรงเรียน ทั้งโรงเรียนเนี่ย สร้างสิ่งแวดล้อมและกฎกติกาที่ทำให้เด็กเนี่ยได้ซึมซับในเรื่องของศีลธรรมได้ตั้งแต่เช้าจรดเย็นเลยนะครับ เพราะฉะนั้นในโครงการโรงเรียนดีศรีตำบลเนี่ย จึงเป็น กลยุทธ์ก็ว่าได้นะครับในการที่เราจะ ดำเนินการ สร้างสิ่งแวดล้อมดังกล่าว เพราะว่า จะไม่มีครูคนใดเลยที่ ตกหล่นไปจากกระบวนการตรงนี้นะครับ เดิมทีนั้นเนี่ยเรามีครูที่รับผิดชอบในวิชาศีลธรรมเพียง1คน ต่อโรงเรียน แต่ปัจจุบันเนี่ยโครงการนี้เนี่ยเราได้อบรมครูในโรงเรียนดีศรีตำบลประมาณ 6,000 กว่าแห่งเนี่ยนะครับ ทุกคน นะครับ แล้วก็ตามสถิติที่ท่านรัฐมนตรีได้กล่าวไปก็คือว่าตอนแรกๆเนี่ย ที่เราเริ่มมีการอบรมนะครับ ครูส่วนหนึ่งก็จะมีความรู้สึก ค่อนข้างจะอึดอัดนะครับ กับการที่สปท.และกระทรวงมาทำอะไรกับเขา นะครับมาอบรมแล้วก็เหมือนกับว่าเป็น ภาคบังคับว่าครูทุกคนเนี่ยจะต้องได้รับการพัฒนาตนเองก่อน นะแต่หลังจากที่อบรมผ่านไปแล้ว 4-5 วันเนี่ยในที่สุดแล้วเนี่ยผลกลับเปลี่ยนแปลงนะครับกลายเป็นความพึงพอใจ นะครับแล้วก็ข้อมูลตัวเลขที่ท่านรัฐมนตรีได้กล่าวไปเนี่ยก็ชัดเจนครับว่า 93% เนี่ยต้องเริ่มที่ตัวครูก่อน นะครับคือหมายว่าครูนั้น เปลี่ยนแปลงตนเองในเรื่องของพฤติกรรมการใช้ชีวิตต่างๆและพร้อมที่จะเป็นแบบอย่างให้นักเรียนนะครับและท้ายที่สุดแล้วเนี่ยก็เกิดความพร้อมในการที่จะนำไปเป็น ตัวอย่างให้กับนักเรียนในการเรียนการสอนต่อไปเพราะฉะนั้นผมคิดว่าเรื่องนี้เนี่ย ฟังดูเหมือนกับว่าเป็นเรื่องที่ไม่เกี่ยวข้องกับคุณภาพการศึกษา หรือคุณภาพของสังคมไทย นะครับแต่ความจริงแล้วเนี่ย เรื่องของการที่เราจะพัฒนา morality ของนักเรียนนะฮะคือด้านของจิตใจเนี่ยน่าจะมีความสำคัญ ยิ่งไปกว่าด้านวิชาการด้วยซ้ำนะครับในภาวะปัจจุบันเพราะฉะนั้นโครงการนี้เนี่ยเราต้องการจะเริ่มต้นจากจุดที่เราคิดว่าเราควบคุมสภาวะของการปฏิบัติได้จริงนะครับเราจึงเริ่มเจาะที่โรงเรียนดีสีตำบล 6,500 กว่าโรงนะครับแล้วเราเชื่อว่าเมื่อ เรามีความมั่นคงนะครับในเรื่องของกิจกรรมต่างๆเนี่ยเราจะขยายทั้งทางบนและทางล่างก็คือว่าขยายขึ้นไปที่โรงเรียนในฝัน โรงเรียนมาตรฐานสากลและก็ขยายลงไปยังโรงเรียนที่อยู่ในระดับพื้นที่ หมู่บ้านตำบลต่อไปครบถ้วนทั้งประเทศ
ครับกระบวนการบวรบ้านวัดโรงเรียน ปีนี้เราเริ่มต้นที่โรงเรียนดีศรีตำบล แต่ต่อไปเนี่ยเราก็จะไปเริ่มต้นที่ โรงเรียน อำเภอนะในฝัน โรงเรียนมาตรฐานโลก แล้วก็โรงเรียนเล็กๆตาม ชนบทตามพื้นที่ห่างไกลอีก 20,000 กว่าโรงเรียนนะครับ นโยบายที่เรียกว่า 7777 เนี่ยนะครับ ก็คือ เรื่องของเราดูปัจจัยก่อน นะครับ ก็คือมีแผน ที่ชัดเจน มีเป้าหมายพัฒนานักเรียนทุกคนให้เข้าใจถูกต้องตรงกัน มีเรื่องของการดูแลความสะอาดให้อยู่ในจิตสำนึกของนักเรียน มีเรื่องของสิ่งแวดล้อมบริเวณที่ร่มรื่นในโรงเรียนนะครับ มีเรื่องของบรรยากาศที่อบอุ่น เหมือนบ้านมีสีสัน มีความปลอดภัยปราศจากสารเสพติด แล้วก็มีการเปิดโอกาสนะครับให้องค์กรท้องถิ่นผู้นำศาสนามี ส่วนร่วม นะครับนิเทศ ให้นักเรียนฟังให้ครูฟังแล้วก็ร่วมพัฒนา จากนั้นเราก็มีกระบวนการอีก7ประการฮะเราจัดบรรยากาศห้องสมุด เหมือนบ้านนะครับ เราปรับปรุงห้องปฏิบัติการต่างๆนะครับใช้สื่อ การเรียนรู้อย่างคุ้มค่าเราใช้ศูนย์การเรียนรู้อาชีพอย่างครบวงจร นะครับ นักเรียนมีรายได้ระหว่างเรียนนะครับ มีการให้บริการศูนย์กีฬาครบวงจร มีห้องน้ำห้องส้วมที่สะอาดเพียงพอปลอดภัย ถูกสุขลักษณะ แล้วก็ครูเนี่ยใช้แหล่งเรียนรู้ใช้ภูมิปัญญาท้องถิ่น ใช้สื่อเทคโนโลยี ที่ทันสมัย ผู้บริหารข้อ7นะครับเป็นที่ยอมรับ ในการพัฒนาและเป็นผู้นำการเปลี่ยนแปลง นั่น7ที่2นะฮะ7ที่3คือการฝึกนิสัยกระบวนการฝึกนิสัย อันที่1คือฝึกความมีวินัย สะอาดมีระเบียบตรงต่อเวลาสุภาพนุ่มนวล ฝึกมีความเคารพ พ่อแม่ครูบาอาจารย์เคารพบุคคล เคารพวัตถุเคารพเหตุการณ์ ฝึกความอดทน ทนลำบากทนเจ็บไข้ได้ป่วย ทนความรู้สึกเจ็บใจ นะครับแล้วก็ทนสิ่งเย้ายวนนะฮะ มีการฝึกนิสัยผ่านกิจกรรม6มิติ นะครับมีมิติอะไรบ้าง ด้านวิชาการด้านศาสนาด้านสังคม ด้านการดำรงชีพด้านอาชีพและด้านนันทนาการ นะครับมี การปลูกฝังจิตสำนึกอนุรักษ์สิ่งแวดล้อม นะครับ มีการสร้างแรงจูงใจให้นักเรียนทำความดีทุกวัน ทางด้านกายวาจาใจ แล้วก็ผู้บริหารและครูปฏิบัติ เป็นคนดีเป็นต้นแบบทั้งทางด้านกายและวาจาใจ7ที่3 7ที่4คือผลลัพธ์ที่เราคาด นะครับ โรงเรียนก็จะมีนักเรียนเพิ่มขึ้น ชื่อเสียงโรงเรียนดีขึ้น ผลคะแนนนักเรียนเราเรียกว่าผลสัมฤทธิ์เนี่ยนะ ก็จะดีขึ้นเพราะนักเรียนเนี่ยใฝ่เรียน นะครับเข้าใจว่าการเป็นคนดีคืออะไร การอ่านเขียนคิดเลขคล่องขึ้น รู้ภาษาต่างประเทศได้เร็วขึ้นง่ายขึ้นนะฮะ เพราะว่านักเรียนใฝ่รู้ นะครับ นักเรียนมีวินัยมีความเคารพมีความอดทนเพราะว่าใฝ่ดี มีจิตอาสามีจิตสำนึกอนุรักษ์สิ่งแวดล้อม คือเป็นคนรับผิดชอบต่อส่วนรวม มีสุขภาพกายสุขภาพจิตที่ดีนะครับ แล้วก็ ใช้เทคโนโลยีได้ ใช้ภาษา ที่2ที่3ได้แล้วก็มีงานอาชีพเรียกว่าทันโลกนะครับทั้ง 4 7เนี่ยนะครับก็เป็นเป้าหมาย ของการที่เราพาผู้บริหารพาครูเนี่ย ในที่สุดก็คือปีนี้จะจบประมาณ100,000 คนเนี่ยแต่ 80,000 ผ่านไปแล้ว ครูเนี่ยก็กลับไปฝึกอบรมเด็กตามโครงการเหล่านี้นะครับ ครูเองก็ได้ลดละเลิก อบายมุขต่างๆไปกว่า 80% ของคนที่ไป นะครับ เด็ก ก็ได้เริ่มเรียนรู้การเป็นคนดีตั้งแต่เล็กๆนะครับเพราะว่า เราสอน คนให้เป็นคนดีเนี่ยเขาจะเก่งได้เอง แต่เราสอน คน เป็นแต่คนเก่งเนี่ยเราไม่แน่ใจว่าเขาจะเป็นคนดีไหมนะครับ พี่น้องประชาชนครับการอบรมศีลธรรมจริยธรรมเนี่ย ในโรงเรียนเนี่ยเดิมผมก็คิดไว้ว่าจะอบรมให้ได้สัก 30,000 กว่าโรงเรียนเลยนะฮะ แล้วก็หวังว่าพี่น้องประชาชนก็จะ ไปศึกษาเพิ่มขึ้นแล้วก็กระจายไปทั่วประเทศนะ แต่นี้ คราวนี้ไม่เหมือนคราวก่อนๆที่ว่า ไม่ใช่ เชิญพระมาเทศเป็นภาษาบาลีแล้วเรานั่งพนมมือโดยไม่รู้เรื่อง หรือแม้เทศเป็นภาษาไทยก็ไม่เห็นภาพไม่รู้แจ้งเห็นจริงนะครับ ที่เรียกว่ารู้จากการ ฟังแล้วก็ไปคิดเนี่ยมันเป็นโลกของมนุษย์ปุถุชนเท่านั้นนะครับ แต่ในข่าวนี้เนี่ยถ้าพูดได้รับการอบรมเนี่ยจะเห็นว่าเห็นภาพชัดเจนสามารถระลึก เห็นแจ้งด้วยตัวเองนะฮะ จากเขาเรียกว่าพระรัตนตรัยภายในตัว นะฮะซึ่งมีอยู่ตอนนี้คนที่ไม่ได้ศึกษาไม่ได้รับการบอกอย่างถูกต้องเนี่ยก็จะไม่เข้าใจก็ไม่สามารถไปสู่หนทางนั้นได้นะ ผมเห็นหลายคนเนี่ยจริงๆผมก็เพิ่งไปฟังมาก็มี การแนะนำ ด้วยหลักเหตุหลักผลเรื่องกฎแห่งกรรมเนี่ยนะ ก็เห็นหลายท่านที่ นำเหล้านำบุหรี่อะไรต่างๆเข้ามาเนี่ยฟังเสร็จเรียบร้อยเนี่ย ก็สามารถลดละเลิกได้ เป็นจำนวนมาก แล้วก็การเข้าอบรมคราวนี้ ไม่ใช่ว่าอบรมตอนต้น700เนี่ยหายไปครึ่งหนึ่งตอนเย็นไม่ฮะอยู่กันเต็มเลยฮะคืออยากรู้ว่า ผลชีวิตในชาติเนี่ยมันสั้นนักเนี่ยยังมีอีกชั่วกัปชั่วกัลป์ที่จะไปเกิดชาติใหม่ๆเนี่ยทำอย่างไรที่จะเกิดเป็นมนุษย์ ไม่ใช่เกิดเป็น สัตว์เดรัจฉาน เกิดเป็นสิ่งอื่นๆแล้วไม่รู้จะกลับมาเป็นมนุษย์ได้ยังไง อันนี้เป็นสิ่งที่ดีก็ฝากพี่น้องประชาชนติดตาม มีข่าวที่ไหนก็ขอเข้าร่วมฟังนะครับ มาพบกันใหม่คราวหน้านะครับ
มีเวลามาเติมเต็ม พื้นฐานชีวิตไว้ ความรู้คือหัวใจ ในอนาคต